ครูบอยคือมาซาเลยครูบอย ครูบอยก็มาได้เสาเนาะคุณครูโรงเรียนบาตโยประชาสงเคราะห์เนาะ เฮ้ยยูทูบเบอร์ยังมาซาแท้ครูบอย
สวัสดีครับบรรยากาศครับการลงหนองโพครับ 10 เมษายน 68 ครับมื้อนี้เอาบรรยากาศมาให้ชมครับพาเดินชม โดยรอบหนองโพครับโอ้ เซียนแหมาหลายครับมาทุกสารทิศ แต่อุบลศรีสะเกษร้อยเอ็ดยโสธร
ประชาสัมพันธ์ไปยังผู้จอบไรนะครับ ตอนนี้ก็ลงได้นะครับผู้จอบไรนะครับ
สารคาม สุรินทร์ บุรีรัมย์มาเบิดทุกทิศนะครับโอ้หนองโพ เป็นหนองที่มีชื่อเสียงเรื่องการ ลงปลาครับถือว่าปลาหลายนะครับแต่ละปีนี่คนสิแห่ ขบวนมานะครับร่วม ลงแหนะครับเซียนแหต่างๆก็สิฮู้ดีครับ ที่นี่ณหนองโพครับบ้านตาหยวกหมู่10ครับ พามาชมบรรยากาศครับเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ นี่ก็ได้ประมาณ
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
40-50 กิโลครับแต่ละเจ้าโดยเฉลี่ย 30กิโลขึ้นครับ
ชาวบ้านที่ไม่จอบลอยนะครับขอบคุณ ทั้ง4ทั้ง5หมู่บ้านที่ไม่จอบลอยนะครับ เราเป็นเจ้าภาพขอบคุณน้องด้วยนะครับขอบคุณผู้รับเหมาด้วยนะครับถือว่าผ่านนะครับ ถึงว่าผู้รับเหมาจะประสบความสำเร็จหรือไม่สำเร็จแต่ถือว่าผ่านนะครับ สของเรานะครับอสอำเภอสุวรรณภูมิของเรานะครับ ถ้าเป็น
สดกว่านี้ไม่มีอีกแล้วครับ
ให้มันได้100อ่ะ
ซื้อกันสดๆข้างสระหนองโพเลยครับ3กิโลร้อย
หนูเอาให้ได้โลให้ได้100อ่ะ
กิโล
เอา100
40 บาท50 บาทแล้วแต่ไส้แล้วแต่ขนาดของปลาครับ
ใส่น้ำในด้วยยาย
บรรยากาศโดยรวมครับ
จากที่แรกเสี้ยนเด่นประเทศน้องเป็ด ก็ ยินดีเนาะ หวานมาเกือบ2 ชั่วโมงแล้วก็ยังได้ติดปากคือเก่านะครับ พี่น้องสะดุ้งผมยังตักได้ตลอดนะครับ ขออนุญาตนะครับ
บรรยากาศลงหนองโพ
ขอบคุณ
บ่อย หาเด็กน้อย
อืม
มันโอ้โหเด็กน้อยมันจักเนาะมันเต้นแน่นอนเนาะ
เลี้ยงน้อง
ครับ
เลี้ยงน้องขาแม่ครับพ่อหาปลา นี่ครับ ปลานิล ปลาจีน ยกสะดุ้ง
ขอบคุณเซียนแหทางประโคนชัยเด้อ
อันนี้ปลายังปลาบึกบ่
ประโคนชัยนางรองอำเภอกระสังงามนะครับปลาจีนตัวงามๆมีตั้งแต่โล60 70 8 7 80 3 โล 2 โล100นะครับมาเอาเด้อพี่น้องเด้อ เอาไปกินสอง ขอบคุณคณะกรรมการหมู่บ้านประโยชน์เบอร์20ทุกท่านครับที่ไม่ได้เอ่ยนามนะครับ
บรรยากาศลงหนองโพครับ 10 เมษายน 68
ตอนนี้เวลา5:10เนาะ เขาทำการลงหา ลง5:40นะครับตอนนี้เวลาผ่าน เอ้ยคือแต่สะดุ้งสำนัก นาความไม่การเนาะ ชั่วโมง2 ชั่วโมงผ่านไปกับพึ่งโต พอแล้วเด้อสะดุ้งหน่อยใหญ่ เอ็ดอะไรขึ้นเนาะ